สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันกับ One Piece Fighting Path นะฮะแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกสำหรับการสุ่มแบ็กมาเรียนะครับผมก็เป็นการสุ่มแบบตั๋วทองนะครับผมก็ login สิบสี่ วันนะคุณผู้ชมก็ได้ของตามที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผมผมก็เคยบอกไปหลายรอบแล้วนะครับผม ก็แบ็กมาเรียนะฮะมาต่อจากลูฟี่โอนิงาชิมะนะครับผม กิจกรรมเริ่มวันนี้นะฮะวันที่ สิบสาม พฤศจิกาแล้วก็จะไปสิ้นสุดอีกทีวันที่ สิบเจ็ด ธันวานะครับผมเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับผมก็ เวลาคาดเคลื่อนตามบ้านเรานะครับผม โอเค
強いものこそ美し
ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะผมว่าแบ็กมาเรียเป็นตัวละครสายสีอะไรนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับผม สังเกตว่าตัวแบ็กมาเรียจะห้อยหัวนะครับผมเพราะว่าตัวเธอเป็นสายโซออนนะครับผม โอเค ขอเก็บอะไรให้เรียบร้อยแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคหมดละปะ
これが貴様の正義。
เนี่ยมีการ
夢なら見てるじゃない。
มีการเปิดตัวหล่อนด้วยนะฮะ
ついに月明かりの下で。
สำหรับแบ็กมาเรียนะผมเป็นตัวละครสายสีเขียวนะครับผม ดูเหมือนว่าชุดเธอเนี่ยจะได้ต้นแบบมาจากเอ่อทางญี่ปุ่นเลยนะผมไม่มีการเซ็นเซอร์อะไรเลยนะครับผมสำหรับตัวแบ็กมาเรียนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสำหรับตัวแบ็กมาเรีย skill combo เป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า skill แบ็กมาเรียเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูซิว่ากดอะไรยังไงบ้างนะฮะ ไป
めちゃくちゃにしてあげるよ。あなたかわいい。
เริ่มมาเริ่มมามึงก็งานงอกให้กูก่อนเลยเหรอ ไหนเอาใหม่ซิ
あなたかわいい。めちゃくちゃにしてあげるよ。
ยังไงวะ
あなたかわいい。
เอ๊ะยังไงอะ หนึ่งสองสาม
あなたかわいい。めちゃくちゃにしてあげるよ。
โอ้ยเริ่มมามึงก็มีปัญหาให้กูแล้ว อ๋อมันต้องถอยหลังแล้วตีนะฮะ ต่อไป โอเคเป็นการพ่นใยพิษนะครับผม
マリア。
แล้วก็ อะไรว อ๋อ เป็นการแดช แล้วก็ใช้แมงมุมเพลิง แล้วก็อะไรต่อวะ
焼け死ぬほどにね。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวนะ ผมผมขอดูแป๊บนึงนะฮะ
焼け死ぬほどにね。
โอเค
完成だよ。
แล้วก็ใช้กรงล้อ
全部ぶっ飛ばせ。
มัน มันเป็นแมงมุม มันเป็นแมงมุมใสโซออนจริงเปล่าวะ ทำไมมันใช้แต่ผลไฟวะ โอเค เริ่มเลยฮะ
行き止まり。あなたいいわ。
อืม
あなたやだ。
อืม มันมีทั้งพิษ มีทั้งไฟนะผมสำหรับแบล็คมาเรียนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นผลจากการเป็นเอ่อผล มนุษย์ไอ้มนุษย์แมงมุมทารันทูล่าหรือเปล่านะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันมีพลังจากสายเผ่าชนเผ่าของเธอด้วยนะครับผมสำหรับแบล็คมาเรีย คือตัวแบล็คมาเรียเนี่ยมันจะเป็นชนเผ่าเดียวกันกับยามาโตะกับไคโดนะครับผมก็คือเป็นเผ่ากลูมั้ง เป็นเผ่าที่มีเข่าบนหัว
あなたかわいい。
ผมไม่รู้มันเรียกว่าเผ่ากลูหรือเปล่านะ เอ๊ะ
いいわ。マリア。
ไม่ไง
やだか。
อืม เฮียตายก่อนไม่ได้ดูท้ายใหญ่เลยใช่ไหม คือโดยรวมมันตัวมันใหญ่อะคุณผู้ชม แต่ว่าพวกคอมโบอะไรส่วนใหญ่ของเธอเนี่ยจะใช้คู่กับพวกไอ้ไม้ไม้หอกหรือไม้เท้าของเธอซะส่วนใหญ่นะฮะ
夢なら見てるじゃないか。
โอเคไป เราไปดูหมวดในเรื่องกันว่าท่าของแบล็คมาเรียเป็นยังไงบ้างนะฮะ ไป เราไปดูกัน ตอนเวลาอยู่หน้าเลือกตัวละครก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ แต่ว่าพอเวลาเข้าโหมดต่อสู้ก็จะกลายเป็นร่างแบบไฮบริดนะครับผม ครึ่งคนครึ่งครึ่งสัตว์ ชิบหายไม่มี auto mode เหรอ โหมดนี้ไม่ใช่ โหมดนี้ผิด เอาใหม่ เอาใหม่คุณผู้ชม มันไม่มีโหมดไฮเอไม่มีโหมด auto ให้เราเล่นนะครับผม auto play อ่ะ พูดง่ายๆ นะครับผม โอเค มีไหมโอเคนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวรอให้เราใช้ท่าใหญ่ก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรา มาดูกันว่าท่าใหญ่แบล็คมาเรียเป็นยังไงนะฮะ สังเกตว่าตัวเธอตอนนี้ครึ่งครึ่งล่างเธอจะเป็นแมงมุมทารันทูล่านะครับผม แต่ว่าครึ่งบนก็จะเป็นเหมือน ร่างธรรมดาทั่วไปนี่แหละ โอเคเหลืออีกแปดวิฮะ เดี๋ยวมาดูท่าใหญ่กัน มา
オシズマリア、オイラン、ナックル。
อืม อ๋อ เป็นหมัด เป็นหมัด เป็นหมัดโออิลันอะไรสักอย่าง ก็คือเป็นท่าหมัดต่อยนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ โอเค
私のこと好き？
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการนำเสนอแบล็คมาเรียนะครับผม ก็เป็นตัวละครที่มาแทนลูฟี่บุกโอนิงาชิมะนะครับผม ก็เธอก็เป็นหนึ่งใน ห้าดาราหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นลูกน้องของเผ่าของกลุ่มโจรสลัดไคโดนะครับผม ก็เป็นคู่ปรับกับเอ่อนิโคโรบินนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปคลิปนี้นะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ หวังว่าจะชอบและสนุกกันนะฮะ ก็ฝากไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีฮะ